โอทรี 3, นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิดช่วยปรับสภาพดินทําให้พืชเติบโตเร็วรากแพ่ขยายได้ไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอลังอิออนของโฟทรี 3, มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนานโนถึง5เท่าสามารถซึมผ่านใบลำต้นและทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึงหนาที ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลของพืชคืนสภาพความสมดุลของพืชให้กลับสู่สายพันธุ์เดิมปัญหาแมลงและศัตรูพืชจะหมดไปเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นน้ำเลี้ยงในช่วงที่สารอาหารของพืชซึมเข้าสู่ท่อลำเลียง 4. ฟ r เป็นนวัตกรรมใหม่สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติได้แก่กรดฮิวม um ิกกรดฟีโนลิกกรดซิตริกกรดอะมิโนและสารสกัดเอ็กซ์แฟ ุดยอดนวัตรกรรมใหม่ของวงการลิขสิทธิ์เฉพาะของ A4S ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืชสร้างความพร้อมในการออกดอกออกผลป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผลเพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง4ฟทรี 3, เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร